สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับดิฉันอาจารย์พรรณภาสุภาทองธรรมและอาจารย์สุวิทย์นาคเกษมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในเรื่องของราศีดีมีโชค เอาวันไหนดีอาจารย์คะ
คือตั้งแต่วันที่16อ่ะคือมันเป็นหลักของผมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เอาวันที่ลอตเตอรี่ออกอ่ะมันได้มีจุด
อืม ค่ะ
16พยถึง15กคให้ทค
ธันวาเลยนะโหยาวเลย
ธันวาเลย ก็ไป ตลอดเดือนนะฮะ
ค่ะ
16ถึง15
16 พฤศจิกายนถึง 15
ก็เป็น1 เดือนเพราะว่าพวกดาวต่างๆพวกนี้มันอยู่ในราศีละ1เดือน
ค่ะนะ
แต่ว่ามันมีดาวอาทิตย์ กับดาวอังคารที่นั่นเนี่ยดาวอาทิตย์ก็อยู่ปลายราศีแล้ว
อื
ดาวพฤหัสก็อยู่ปลายแล้ว
ม ค่ะนะ
ก็ใกล้จะย้ายออก
อืม
นะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยผมบาง <laughs> ก็เตรียมตัวจะมาทีนี้ผมเป็นกระษัย
อ๋อ ป่วย
ป่วยแล้วก็
ค่ะ
ทานยาแก้กระษัยมันก็ถ่ายตลอด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยไม่กล้ามาหรอก
ค่ะ
<laughs> จะมันมาระเบิดกลางทางมัน
แย่เลยนะ
แย่เลยนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็เอาของดีมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ
ก็ดูดวงเมือง ดวงโลกไว้ในวันที่16พฤศจิกายนนะครับแล้วมันก็จะยาวต่อไปเรามองเห็นดาวต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
ดาวอาทิตย์เนี่ย ตรงนี้อยู่ใน วิสาขะนักษัตรที่15นักษัตรที่14นะฮะนักษัตร วิสาขะ
ค่ะ
เอาอยู่ที่
15หรือเปล่า
16เลย16 เป็นนักษัตรที่16แล้วนักษัตรที่16เป็นเพชฌฆาตแห่งฤกษ์คืออยู่ปลายราศีแล้วใก
อืม ค่ะ
ล้จะออก ก็ เพชฌฆาตมันก็หมายถึงเรื่องการ อะไรตัดสินใจเด็ดขาดื
อ ม
ใครจะลงมือทำอะไรก็คงจะทำกันช่วงนี้แหละ
ค่ะนะ
เหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
อยู่รอที่จังหวะดาวอาทิตย์อยู่ในเพชฌฆาตแห่งฤกษ์
อืม
อยู่ในวิสาขะ ครับ ตรงนี้เราให้ดูตรงนี้นะ เนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย
นี่เลยท่านผู้ชมคะ อยู่ที่ราศีตุล
แต่อยู่ตรงนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นนิจ
อืม
เพราะว่าตรงกันข้ามกับ ราศีเมษแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ อืม
เพราะว่าได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยา
ค่ะ
ถึงว่าใช่ ส่วนดาวพุธตรงนี้ อยู่ในสวาตีนักษัตรที่15
อืม
เป็นทีวีแห่งฤกษ์
อื
อันนี้ดี
ม ฟังแล้วดีนะเทวีแห่งฤกษ์เออ
นะ หมายว่า ดาวพุธก็หมายถึงการเจรจาการพูดการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ในฤกษ์แห่งสตรีสูงศักดิ์
อืม ค่ะ นะอืม
เวลาเนี้ยพูดดีมีสตรีสูงศักดิ์สนับสนุนนะ
เอ้ยสาธุเลยนะ
เด็กที่เกิดตรงนี้ดี
เออ
นะจะได้แต่ว่าในอีกศาสตร์หนึ่งไม่ค่อยดี
ค่ะ
มันดีในเรื่องอย่างอื่นแต่จะไปเสียเรื่องที่มันต้องสูญเสียบ้าน
ค่ะ อื
อะไรพวกนี้ไปหรือจะโดนของหายจากในบ้าน
ม อืมค่ะ
เราไล่มาดูนี่คือราศีตุล
ค่ะ
ราศีตุลเป็นราศีธาตุลม นะฮะต้นธาตุแต่ตรงนี้ไม่ดี ราศีกุมเนี่ยแต่ทีนี้ว่าคนราศีกุมถ้าจะบอกว่าไม่ดีเนี่ยมันก็ไปทำให้เขาเสียของด้วย
อืม อืม
เพราะตนุรักษ์ของเขามาเป็นพันธุ
อืม
คนนี้หยิบลอตเตอรี่อะไรก็ถูกนะ
อืม
เพราะดาวราหูเนี่ยเขาหมายถึงเรื่องการ
ค่ะ อา
พนันการเสี่ยงโชคการพนัน
ค่ะ อืม
เป็นตนุรักษ์ตนุรักษ์มาเป็นพันธุช่องทางทำมาหากิน เล่นหวยอย่างเดียวรวย
อืม
นะ และมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านและที่ดิน จากแม่ไม่เกินปีครึ่ง
อืม อืม
อยู่ในระยะปีครึ่งนี้มีได้นะ
ค่ะ
แล้ว ดาวราหูตรงนี้ ถ้าเรามาวางลัคนาสำหรับที่เด็กที่เกิดนี่วางที่จันทร์กำเนิด
อืม อืม
ก็จะกลายเป็นราศีพิจิก นะดาวจันทร์อยู่พิจิก
อืม
ก็มาดาวราหูได้กิตะเกณฑ์
ค่ะ
และเป็นคุณของเราในราศีพฤษภด้วยนะตรงนี้ท่าน
อืม
เด็กที่เกิดในวันนี้ดาวจันทร์อยู่ใน อนุราชานักษัตรที่17
อืม
เป็นราชาแห่งฤกษ์
ก็ดีนะ
ตำแหน่งดีมากเลย
ดีเนาะ
นะ2 กับ 6ตกใจ
<laughs> อืม
ทีนี้4 กับ 6นี่น่าสนใจนะอาจารย์
ค่ะ
นี่ก็โยงผลมาถึง ท่านชาวราศีกันด้วยนะเนี่ย
อ่า
เกษตรแลกเรือนกันเนี่ย
ค่ะ
นะ เป็นเกษตรแลกเรือนกัน
อืม
นะฮะแล้วมาจากภพอะไรมาจาก เนี่ยมาจากกระดุมพระมาแลกเรือนเนี่ยท่านชาวราศีกันเนี่ย
อืม
ก็จะเด่นดังในสังคมเยอะแยะ
โอ้สาธุค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังนะดังไปทั่วแล้วแล้วมาจากภพสุภะด้วย
ค่ะ สาธุค่ะ โอ
เห็นไห้มอย่างนี้ถือว่าดีมากนะฮะ
นะคะอา ค่ะ
ผมอยากจะให้ท่านชาวราศีตุลไปก่อน
ค่ะ โอ้ตุนไปก่อนเลยนะตุนไปก่อนนะไปก่อนไปซื้อก่อนเลย <laughs> ซุปเปอร์มหาเฮงนะคะ
ซุปเปอร์ ไปก่อนเลย ซุปเปอร์มหาเฮง นะฮะ แต่ราศีกันนี่ผมยกประโยชน์ให้นะ
อืม
ดังเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ ดาวศุกร์หมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียง
ค่ะ อืม
และยังมาจากภพสุภะด้วย
ค่ะ
จะมารุ่งเรืองกันใหญ่แล้วมาจากกระดุมพระ
ก็ดีนะกระดุมพระสุภาพมาทับรักก็โอเคอยู่นะเออ
นะ มาทับรัก โอเคเลยนะ ได้ดีนะ อภิมหาซุปเปอร์เฮงราศีกันดังกันใหญ่แล้วอาจารย์หนูนี่แหละ
สาธุ รัวๆ ท่านราศีกันรีบแชร์ด่วนๆนะคะแชร์ด่วนๆเลยนะคะ
อภิมหาเลยนะดังมากนะตอนนี้ดัง
ดังมากนะคะ
เม
คับแล้วนะคะตอนนี้คือเสื้อผ้าเริ่มคับแล้ว
ื่อเราดูที่ราศีกันเราก็ต้องมองมาที่ราศีธาตุดินทั้งหมด
ค่ะ ค่ะนะคะ
ราศีธาตุดินทั้งหมด
อืม
ดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้
เนี่ยมันก็น่ามองใช่ไหม
ใช่
อืม
และ ดาวเสาร์อยู่ในอุตราศาสตร์นักษัตรที่21นะฮะร่วมกันอยู่เลิกเดียวกันกับดาวเกต9ด้วยเนี่ย7ถึง9
ค่ะ ค่ะ
9ถึง7ดีทั้งนั้น
ก็ดีนะเออ
และตรีโกณกับดาว
ราหู
ราหู คู่นี้ถึงกันเนี่ยนะ
อืม มันก็แหม
นั่น
นะ
โยงกันหมดเนี่ย
เออ
สามราศีเลยนะ
รีบไปก่อนเลยไปซื้อเลย
ราศีธาตุดินทั้งหมดนะฮะ
<laughs> ค่ะ
มังกรพฤษภ และ
กัน
กัน
ค่ะ
อภิมหาสุภเฮงทั้งสามราศีเลยนะธาตุดินทั้งหมดเลยนะฮะ
สามราศีโอ้โห ค่ะธาตุดินสามราศีฉันรีบเลยรีบไปเลยค่ะ
ต้องให้เลยต้องให้เลยต้องให้เขาเลยนะ
อืม
เนี่ย7 ถึง 8เนี่ย
ค่ะมันโอ้โห
มีโอกาสถูกรางวัลที่1
เนี่ยมันทั้งสวยทั้ง
ทั้งหมดอะ
เอ
นะเขาโยงใยกันไปหมดอะเขาเชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ
อใช่ ใช่ใช่ เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจมาก
ราศีตุลนี่แค่นิดเดียวส่วนราศีที่เป็นธาตุลมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พูดทีหลังหน่อย
อืม
อันนี้ผมพูดไปประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ราศีมิถุนเนี่ย
อืม
เขายังดีไปอย่างน้อยๆก็มี6 ปี
ค่ะ
ดีไปตลอดเพราะดาวราหู8มาจาก
อืม
ภพสุภะ
ค่ะ
มาเป็นวินาศ
อืม
ดาวร้ายเข้าภพไปทำลายวินาศเขาหมด
ค่ะ
เลยไม่มีวินาศนะ
อืม
ท่านชาวราศีมิถุน
อืม
อภิมหาสุภเฮงไปอีกหนึ่งราศีนะฮะ
เป็นสี่ราศีอภิไปสี่นะคะ
ทีนี้มาดูราศีธาตุน้ำ
ค่ะพิจิกบ้าง
กรกฎ
กรกฎ
นะ
แล้วก็
พิจิกและก็ มี
มีนนะคะ
ตรงนี้ ดาวจันทร์ตนุรักษ์ของราศีกรกฎมาเป็นปุตตะ
ค่ะ มา ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้ ส่งผลดีแล้วก็ ดาวอังคารมาอยู่ในเดือนหน้าแล้ว
อืม
ก็ไม่เสียหาย
ค่ะ
ดาวอังคารอยู่ในเรวดีนักษัตรที่ 27เป็นสมโนแห่งฤกษ์
อืม ค่ะ
ราชาฤกษ์สมโนฤกษ์
ค่ะ
และท่านชาวราศีกรกฎ
อืม
อันนี้เขาดีมาตลอด
ค่ะ
ก็อย่างที่เคยพูดหลายครั้ง
ค่ะ
ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่ตามผมดูผมมาเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ชูมาดูอยู่เลยอ่ะ อย่าถูกจริง100 กว่าใบอย่างเงี้ย
อืม
ถูก2 ตัวเนี่ย100 กว่าใบ
ค่ะ
เขาซื้อจริงเขาซื้อหนักๆเพราะเขามีทุนเยอะแล้ว
อืม
อย่างนี้กรกฎพิจิกอันนี้ผมไปพูดทีหลัง
อืม
พิจิกนี่เป็นสุดยอดนะ
อืม
ยอดที่สุด เอากันว่าเวลานี้ อภิมหาซุปเปอร์เฮงเนี่ยนะ ราศีกรกฎกับมีนมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่พิจิกนี่ผมให้เหนือไปกว่านั้นอีกนะ
อืม
คือตรงนี้เขาได้กิตตะเกณฑ์โดย ดาวราหู ได้กิตตะเกณฑ์พระลัคนาวางไว้ที่ตำแหน่งการกำเนิดเป็น อนุราชา นักษัตริย์ที่ 17นะเป็นราชาแห่งฤกษ์ เด็กเกิดตรงนี้ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม
แน่นอน เก่งมาก เด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแน่นอนเลย
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นว่าสามเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วราศีพิจิก
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูที่ราศีสิงห์
สิงห์
เมษสิงห์ธนู
ค่ะ
ดาวยูเรนัส
อืม
คราวนี้อยู่ในพรณีนักษัตริย์ที่สอง
ค่ะ
มหัทโนแห่งฤกษ์
อืม
ตรีโกณกับอภิดาวตนุรักษ์ของดาวราศีสิงห์มาเป็นสหชาติ
อืม
และได้เกณฑ์จันทรุสุยา
อืม
ดาว
พฤหัส
พฤหัส5อยู่ในอุตราศาสตร์นักษัตริย์ที่21เหมือนกัน3ดวงนี้อยู่ด้วยกันเลยนะ
ค่ะ
อยู่ในเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะต่างระวังกันหน่อยเดียวนะห่างกันนิดเดียวเอง
อืม
ทีนี้ว่า สิงห์ผมให้มาตลอด
อืม
อย่างน้อย4 ปีครึ่งนะอีก4 ปีครึ่งท่านเอาพี่มาหาเลยนะ เอาว่าอีก3ราศีเนี่ยธาตุ ไฟทั้งหมดนี่ถึงกันนะ0 ถึง5
ค่ะ อืม
ความรู้ ความรู้ที่คิดออกนอกกรอบไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
ค่ะ นั่นหนูแอบมองนะ แอบมองอยู่
อย่างนี้นะ
เออ
นี่
แอบมองอยู่
ทั้ง 3โอ้คราวนี้เยอะมาก
อืม ค่ะ
รู้สึกจะมีพร่องอยู่อันเดียวคือราศีกุมแต่ราศีกุมไม่ถึงกับเสียของก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าตนุรักษ์เข้ามาเป็นพันธุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถึงแม้จะถอยหลังก็ไม่เสียหายเยอะค่ะ
เขาได้แน่ ไม่เสียหายอะไร คือตรงนี้เสียหายนิดนึง
อืม
คือมัน
นิดเดียว <laughs> คือที่มันถอยใช่ใช่
แค่พร่องไปหน่อยเดียว เอากันว่าเนี่ย11ราศีที่เห็นนะฮะชัดๆแต่ท่านชาวราศีกุมก็อย่าเพิ่งน้อยใจ
ค่ะ
ท่านยังได้อยู่นะฮะเอากันว่าประชาชนคนไทยจะได้เฮกันสักที
ได้เฮกันซะหน่อยนะคะ
ได้สักทีครับผม
และเดี๋ยวท่านผู้ชมขาติดตามต่อในคลิป ต่อไป
ครับ
ที่อาจารย์บอกว่าจะจับมาเลยนะคะ จะสอยดาววันนี้ลงมาให้ท่านผู้ชม
เนี่ยสอยดาวที่มองเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย
นะคะดาวใดดีดาวใดเด่นเดี๋ยวจะสอยมาให้ท่านผู้ชมค่ะติดตามในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสนใจอยากจะเรียนวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดของอาจารย์ท่านใดท่านสามารถ
ทั้งหมด
inbox เข้าไปในเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์คุยกับแอดมินได้เลยค่ะจะไม่ว่าจะสอบถามในเรื่องของวิชาในเรื่องของเลขที่บัญชีการโอนนะคะหรือว่าในเรื่องของการจะมารับคำพยากรณ์นะคะท่านผู้ชมสามารถสอบถามได้ในเพจก็ได้นะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการสอนเรามีทุกวันค่ะเรามีทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะหรือท่านผู้ชมท่านใดมีเทศกาลจะหยุดไหมโทรสอบถามก็ได้หรือทักเพจคุยกับแอดมินก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ